สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy นะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มค่ะ และมุมมองทองคำในวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะทุกคน โอ้โห ห่างหายจากการอัดคลิปไปนานมากเลยนะคะ ก็คิดถึงคิดถึงทุกคนสุดๆเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มเนี่ยไปเรียนมานะคะ สิบ วันรวดเลยนะคะ ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็ให้โค้ชฟ้าเนี่ยมาอัดคลิปแทนให้นะคะ ก็ไล่ดูอยู่นะ โค้ชฟ้านี่ก็เป๊ะนะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าจบมาจากสถาบันเดียวกันนะคะ ยังไงเนี่ยแผนก็เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป๊ะสุดๆ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครว่าโค้ชฟ้าเก่งนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กำลังใจให้โค้ชฟ้ากันด้วยละกันนะคะ ก็ไม่ว่าใครนะคะที่เรียนนะคะจาก Bravo นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะวางแผนแล้วก็วิเคราะห์กราฟได้แบบที่ฟิล์มแล้วก็โค้ชฟ้าทำเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจโฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นมากพอนะคะฟิล์มบอกเลยว่าการเทรดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ได้แบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนที่แบบเอ้ยเป็นมือใหม่หรือว่ากำลังฝึกหัดอยู่แล้วกันนะคะกำลังฝึกฝนการเทรดอยู่เนาะไม่ยากเกินไปค่ะนะคะ ถ้าพิมจะให้ trick ง่ายๆหรอในการฝึกฝนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ ต้อง เลือกก่อนค่ะ เลือกก่อนว่าเราจะเรียนรู้กับใครนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกเนี่ยเราก็จะเรียนไปเรื่อย จริงไหมนะคะ แล้วฟิล์มเจอคนประเภทนี้เยอะด้วยนะที่แบบเฮ้ยเรียนไปเรื่อยอะเรียนที่แรกแล้ว ยังไม่ได้เอาไปฝึกเลยไปอีกแล้วไปหาที่ที่สองได้เทคนิคที่สองมาแล้วก็ยังไม่ได้ฝึกก็ไปอีกแล้วเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ถ้าเทคนิคมันไม่สอดคล้องกันด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดก็คือคุณก็จะงงนะคะ แล้วก็จะตีกันในหัวไปหมดเลยนะคะ เทคนิคมีเยอะมากแต่ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ฟิล์มแนะนำนะคะ อันดับแรกต้องเลือกก่อนค่ะว่าคุณจะ copy ใคร โอเคไหมคะ ก็คือเนี่ยมองหาคนสำเร็จก่อนเลยที่เขาเทรดได้ที่เขาเอ้ยวางแผนเป๊ะมากแม่นมากเลือกค่ะ เลือกเสร็จแล้วคุณเรียนรู้จากเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงเขาใช้เทคนิคอะไรนะคะ และฝึกฝนนะคะ แน่นอนค่ะ คุณก็จะสามารถเป็นแบบเขาได้แน่นอนนะคะ ฟิล์มเชื่อแบบนั้นเนาะก็จากอดีตนะคะ ที่เฮ้ยฟิล์มก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเรียนเยอะมาก แล้วก็แบบเอามาใช้ไม่ได้สักอย่างนะคะ แต่พอเราตัดสินใจ เลือกก่อน เอาอันนั้นแหละนะคะ ที่มีคนทำได้แล้วจริงๆอ่ะแล้วก็ฝึกฝึกฝึกอันเดียวก่อนเลยนะคะ ฝึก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 จนได้ เออ เทคนิคนั้นอะทำเงินให้กับเราได้แล้ว เราอยากจะเพิ่มความรู้หรืออยากจะ advance มากขึ้น ค่อยขยับ โอเคไหมอย่าง Bravo นี่ก็มีหลายคอร์สมากนะคะ ให้ยึดหลักคอร์สเดียวก่อนก็ได้นะคะ ใครแบบมือใหม่อ่ะ บี ที เอส ก่อนก็ได้ หรือคอร์สทองก็ได้ เป็นยืนพื้นก่อน ถ้าได้แล้วเราอยากเพิ่มความรู้ค่อยขยับ โอเคไหมคะ แล้วหลาย ๆ คอร์สเนี่ยมันจะบูรณาการกันนะคะ อุ้ยบูรณาการ มันจะสนับสนุน support กันทุกเทคนิคที่ Bravo สอนนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจกราฟมากขึ้นแน่นอนนะคะ อ่ะ ก็เปิดมานะคะ เมาส์ไปเยอะเลยนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคน ทองคำเนี่ย โอ้โห ฟิล์มไม่ได้ดูกราฟ นานเลยนะคะ เพราะว่าโฟกัสเรียนอยู่เนาะก็ได้เทรดแค่ช่วงค่ำนะคะ เรียนเสร็จสองทุ่มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้โฟกัสเทรดแค่ช่วงค่ำก็ย้ายไปเทรดเอ่อ ดี อี สามสิบ กับ ยู เอส ร้อยนะคะ เพราะว่ามันวิ่งตอนกลางคืนเนาะวิ่งแรงช่วงดึกอย่างเงี้ยฟิล์มก็ไปเทรดอันนั้นแทนนะคะ ทองคำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะ หูเปิดมาถึงนี่น้องนี่ไปไกลมากเลยนะคะ ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ขึ้นไปนู่นน่ะทุกคน โอ้โหทำ all time high เรียบร้อยแล้ว โอ้โห สุดยอดอะถ้าเกิดว่าใครจำได้ที่พิมพ์เคยบอกเนาะว่าเขามีโอกาสทำ all time high นะคะจำได้พิมพ์จำได้มาหน่อยนะ ทีนี้เนี่ยเเรานะคะจะเทรดยังไงต่อดีในเมื่อทำ all time high เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีคนเทขายลงมาเยอะเลยเห็นปะว่าราคาเนี่ยทุบลงมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อยู่แถวแถวหนึ่งเก้าแปดห้านะคะ จะ buy ต่อไหม หรือทองคำเนี่ยนะคะจะกลับตัวหรือเปล่าเมื่อทำ all time high เรียบร้อยนะคะ วันนี้ฟิล์มจะพาไปดูกันค่ะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขออนุญาตไปดูตั้งแต่ time frame month ดีกว่านะคะ เพราะว่าฟิล์มไปเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะคะธันวาเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทันได้ดูเลยนะคะ ว่า time frame month เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ โอ้โห สวยทุกคนนะคะ ไม่แน่ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ทองคำเนี่ยอาจจะกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จริง ๆ มันเป็นแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันติดแนวต้านอยู่ไง มันติดต้านอยู่นะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แถวแถวหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ ทุกคนตอนนี้ดูดีๆ time frame month นะคะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ฟิล์มว่าแถวแถวเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หรือแถวแถวสองพันเนี่ย เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดว่าราคายังสามารถยืนเหนือ แถวแถวเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หรือ สองพัน ได้อะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ โอเค มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือแถวแถวสองพัน เนี่ย มันเป็นแนวรับไงคะ จากอดีตเนี่ย เห็นไหมที่มันขึ้นมา test แล้วย่อ test แล้วย่อ test แล้วย่อ กี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะยืนได้เลย แต่ทุกคนเห็นแท่งนี้ไหมคะ แท่งเดือนที่แล้วนั่นแหละ ที่มันพยายามยืน เห็นไหม พยายามยืนนะคะ และยืนได้ด้วย แท่งที่แล้ว แท่งนี้เราจะมารอดูกันว่าจะยังคงยืนได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ไปต่อค่ะ แต่ถ้ายืนไม่ได้สรุปว่าเดือนธันวาเนี่ยปิดโอ้ลูดแดงลงมาปิดใต้ สองพัน หรือปิดใต้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีโอกาสที่จะย่อ และย่อรอบนี้นะคะ อาจจะย่อมาถึงแถวแถวจุดเดิมนี้เลย แถวแถวจุดที่มันเคยดันขึ้นไปทำ all time high คือแถวแถวราคา หนึ่งแปด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ละกันคร่าวๆนะคะ เพราะว่ากรอบมันใหญ่มาก แถวแถวหนึ่งแปดสี่ศูนย์ อาจจะลงมาหาแถวนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้ายืน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่ได้นะ จะเป็นภาพนี้ ย่อมาแถวนี้ แล้วอาจจะขึ้นอีกครั้ง หรือถ้าทะลุไปเลยเนี่ยอ่ะก็อาจจะไปรอข้างล่างนู้นนะคะ แต่พิมพ์เชื่อว่าตรงเนี้ยมีนัยยะอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าไม่หลุดนะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้เป็นภาพที่ถ้ายืน สองพัน หรือยืน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่ได้ แต่ถ้ายืนได้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเดือนนี้ปิดเขียวนะคะ เดือนหน้าไปต่อค่ะ ไปนู่นเลย และจากจุดเนี้ยจะกลายเป็นแนวรับเลย โดยสมบูรณ์เลย confirm อีกหนึ่งแท่งเนี่ยว่ายืนได้ ไปนู่นเลยค่ะ โอเค แล้วถ้าไปได้นะ ถ้ามันย่อลงมาอีกนะ มันก็จะไปแบบนี้ต่อเลยค่ะ โอเคไหมคะ ทองคำเนี่ยก็จะ continue กันเป็นขาขึ้น ต่อเนื่องไปใน time frame month เห็นปะมันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมาตลอดค่ะ ก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละ สามสี่ ปีนี่แหละที่มันพักตัว ที่มันพักตัวและเริ่มทำ all time high อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย และเป็นสินทรัพย์สากลนะคะ ที่คนทั่วโลกเขาเทรดกันและนิยมลงทุนน่ะ เพราะฉะนั้นเทรนด์มันก็จะเป็นขาขึ้นแบบนี้แหละค่ะทุกคน มีเงินนะเป็นน้อง มีทองนะเป็นพี่นะคะอ่ะแน่นอนเนาะ ก็นะคะลงทุนกับทองคำยังไงก็ดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนแบบเป็นทองคำแท่งหรือว่าเป็น day trade แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เลย ถ้าเกิดว่ามีความรู้เนาะ อ่ะโอเคนะคะฟิล์มมองมุมมองในมันเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะคะ ยังไงก็จะหาจังหวะในการซื้อนะคะ หรือหาจังหวะในการ buy อยู่นั่นแหละ ทีนี้มาดู week กันค่ะ time frame week ทุกคนเห็นอะไรบ้าง อ่าเฮ้ย ตรงนี้นี่มัน demand หรือเปล่าโค้ชเนี่ยมัน demand นี่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็เด้ง โอเค จากที่เราวิเคราะห์จากมันนะ มา week แล้ว ถ้าไม่หลุด demand นี้ก็ขึ้นค่ะทุกคน แต่ถ้าหลุดล่ะคะ มี demand อีกอันหนึ่งที่รออยู่ค่ะ เออ ใครมองออกนะคะ น้อง คิว เอ็ม ของเรานั่นเองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนะ คิว เอ็ม นะคะ ก็จะอยู่แถวแถวราคา หนึ่งเก้าสามศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ โอ้โห กรอบมันใหญ่เนาะ มันกรอบ week อะนะ เป็น คิว เอ็ม buy ใน time frame week ค่ะ แต่ถ้าลงมามีโอกาสเด้งแน่นอนนะคะ เนี่ย หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะส่งราคาปรับตัวขึ้นไปทำ new high ได้อีกครั้งหนึ่งเลย ในภาพ week นะคะ ก็มีโอกาสที่จะย่อมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายืน สองพัน ไม่ได้นะคะ ก็จะลงมาตรงนี้ แล้วก็จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ โอเค ทีนี้ มาดูต่อใน time frame day โอ้โห time frame day ทุกคนเห็นป่าวว่ามันลงต่อเนื่องกันมาหลายวันมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีแรงซื้อเข้าเลยหลังจากที่ทำ all time high แล้วก็ถูกเทขายลงมาค่อนข้างแรง ยังไม่มีแรงซื้อที่แบบแข็งแรงขึ้นมานะคะ หมายความว่าราคาเนี่ยยังยังไม่มีรายใหญ่เข้าเล่น โอเคไหมรายใหญ่อะเทขายทำกำไร รายย่อยก็เหมือนกันเทขายทำกำไร sell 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 ยังไม่เจอว่ารายใหญ่จะช้อนอีกครั้งตรงไหน เพราะมันยังไม่มีแท่งเทียนที่แข็งแรงที่เป็นสีเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นอะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นกลับมาอีกเมื่อไหร่ หมายความว่าจุดนั้นแหละเป็นจุดที่รายใหญ่เข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งโอเคไหมคะ ซึ่งนะคะก็อาจจะแถวนี้นะคะ หรืออาจจะโซน คิว เอ็ม ตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ไหนฟิล์มลองดูนะอ่าถ้าเกิดว่าโซน คิว เอ็ม นะคะ ก็จะมีแถวๆตรงนี้นะคะ ที่มีเป็นแบบโซนซ้อนโซนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้อ่า นี่โซนซ้อนโซนอีกทีนึง น่าสนใจนะ แถวแถวหนึ่งเก้าสองห้านะคะ แล้วก็โซนล่างแถวแถวหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ โอเคนะคะ เป็นโอกาสนะคะในการเข้าซื้อนะคะแถวแถวนี้ แต่ไม่รู้จะลงมาวันไหนเนาะ วางไว้ก่อนละกันนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เห็นภาพใน time frame day แล้วนะคะ เอ่อ เมื่อวานเนี่ยปิดแดงเต็มแท่งมากๆเลยนะคะ มุมมองวันนี้ฟิล์มมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะ แต่ลงมาแล้วถ้ามีสัญญาณกลับตัวเราจะ buy โอเคไหมคะ ถ้าลงมาแล้วมีจังหวะกลับตัวเราจะ buy อ่ะ ตรงนี้มี demand อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะ อ่ะ ย่อยต่อใน time frame สี่ชั่วโมง อ้าว เริ่มเด้งเห็นไหม เริ่มเด้ง อืม เริ่มเด้งขึ้นมานะคะ ฟิล์มขอลบไอโซนสีม่วงนี้ก่อนละกันเนาะ มัน มันใหญ่นะคะ เรามาตีในโซน time frame เล็กๆกันดีกว่า เนี่ย เด้งตรงนี้ไปแล้วเห็นปะหนึ่งทีนะคะ ตีกว้างๆไปแบบนี้ โอเค เนี่ย เห็นปะตรงนี้มีแท่ง imbalance นะคะ ลงมาถึงแล้วปรับตัวเด้งขึ้นมานะคะ อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องเขาปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟิล์มจะหาจังหวะในการ buy ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะ เด้งรอบนี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นถึงไหนนะคะ แต่ถ้าลงมาอีกรอบนึงเนี่ย buy ทันนะ ชุดนี้นะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บยังไม่รู้ราคา เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันจะม้วนตัวตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันม้วนตัวปุ๊บอะเราจะรู้ว่ามันจะยืดมาถึงไหน แต่ตอนนี้มันยังไม่ม้วนตัว get ปะ เราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะยืดมาถึงไหนนะคะ มันเป็นสัดส่วนนะคะ เราจะใช้ Fibo ในการช่วยหาจุดเข้าเทรดนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้ บอกได้แค่ว่ากรอบนี้แหละ แถวแถวหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจนถึง หนึ่งเก้าหกห้า โอเค กรอบรอ buy นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าหกห้า รอ confirm อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ฟิโบนัชชีเป็นนะคะ ฟิล์มแนะนำให้ไปเรียนในสัมมนานะคะ เป็นสัมมนาฟรีนะคะ เอ่อ สิบสี่ วันปั้นเทรดเดอร์ รุ่น สอง แล้วก็รุ่น สาม โอเคไหมคะ จะสอนการใช้ Fibo โดยละเอียด แล้วก็สอนว่า pattern คิว เอ็ม หน้าตาเป็นยังไงด้วยนะคะ ใครสนใจก็ไปเรียนอันนั้นละกันนะคะ ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ เรียนฟรีนะคะ บอกว่าอยากเข้าเรียนสัมมนา สิบสี่ วันปั้นเทรดเดอร์ รุ่น สอง รุ่น สาม นะคะ อ่ะ โอเค ได้แผน buy แล้ว ทีนี้แผน sell มีไหมอ่ะแน่นอนนะคะ ตอนนี้เนี่ย สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาลง โอเคไหมคะทำ high low ต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถ buy ได้ไหมเอ้ย สามารถ sell ได้ไหม sell ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพิมกำลังมองหาอยู่ว่าจะเป็นจุดไหนดีในการเทรด sell นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ยอ่ะแน่นอนตรงเนี้ยเป็น supply นะคะ เป็น supply zone แต่อาจจะขึ้นไม่ถึงตรงนี้หรอกนะ วันนี้ตีไว้ก่อนละกันนะคะ ตีไว้ก่อนละกัน ใกล้ๆแถวเนี้ยกำลังมองอยู่ อืม เหมือนจะเป็น supply ได้แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่า imbalance ก็ไม่ได้ดูไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ พิมพ์ขอย่อยไปใน หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อดูอะไรที่ชัดเจนขึ้น อ่ะ พอมา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าแถวๆ ตรงนี้ น่าสนใจในการเทรด sell แถวแถวราคา หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึง หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แถวแถวเนี้ย อ่ะ น่าสนใจนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านด้วย เออ แถวๆนี้เนี่ย หนึ่งเก้าเก้าห้า แถวๆนี้นะ ถ้าขึ้นมานะ ฟิล์มจะหาจังหวะในการ sell เนาะ แต่การ sell เนี่ย ก็อาจจะต้องรอ confirm แล้วก็อาจจะเป็นการเก็บระยะสั้นๆก่อน เพราะอย่าลืมว่า demand เนี่ยดันขึ้นมา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแผน sell ของฟิล์มในวันนี้นะคะ ฟิล์มจะรอแถวเนี้ยค่ะ แถวแถวหนึ่งเก้าเก้าห้า โอเค แถวหนึ่งเก้าเก้าห้านะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ อ่า โอเค จบแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้แหละนะทุกคน สรุปอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาตรงนี้นะคะ หาจังหวะในการเทรด sell หรือใครอยากรอ confirm นะคะ รอให้มันสร้างเป็น คิว เอ็ม sell เล็กๆนะคะ ใน time frame แบบ เอ็ม สิบห้า อย่างเงี้ย ค่อย sell ลงมาแบบนี้ได้ โอเค นะคะ ก็จะเป็นภาพนี้ จึ๊บ โอเค ส่วนแผน buy นะคะ รอด้านล่างค่ะ ถ้าเกิดว่ามันม้วนตัวเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะใช้ Fibo หาจุดเข้าเทรดได้นะคะ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ หาจังหวะในการ buy ขึ้นไป นั่นเองนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยมันอยู่กลางทางมากๆเลยทุกคน อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเทคนิคให้เข้านะคะ กลางทางไม่มีโซนไม่มีอะไรเลยอ่ะ ให้เรารอนะคะ รอในจุดที่ใช่ดีกว่านะคะ บางทีกราฟมันก็พักตัวหรือมันก็ลีลาของมันไปงั้นแหละ มันมันล่อเราอ่ะ มันล่อเรา เฮ้ย เทรดซี่ เทรดซี่ เฮ้ย ห้าชั่วโมงแล้ว หกชั่วโมงแล้ว เทรดเลย เทรดเลยใช่ไหมนะคะ ถ้ามันพูดได้มันน่าจะพูดแบบนั้นเนาะ อย่าไปหลงกลมันนะทุกคน รอในจุดที่ใช่ ยังไงก็ได้เปรียบ จำคำนี้ไว้เลยนะคะ อ่ะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นแผนทองคำในวันนี้ค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวเลยนะคะ ก็คิดถึงอ่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ เหงาปากนะคะ ก็พอได้พูดทีก็พูดยาวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ความรู้หรือว่า mindset ดีๆ ที่ฟิล์มมอบให้กับทุกคนในคลิปทุกๆ ครั้งแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยเนาะ ก็หรือว่าใครคิดถึงกันนะคะ ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าคิดถึงนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ เรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะกลับมาอัดคลิปให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ของฟิล์มก็จะมีวันจันทร์นะคะ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ที่เราจะมาเจอกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ละกันอ้อเกือบลืมนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ หรือใครที่แบบเฮ้ยเพิ่งเข้ามาเทรดได้ไม่นาน หรือยังไม่เคยกดเทรดเลยด้วยซ้ำนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีคอร์สนะคะที่จะมาเจอกันนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ เรียนฟรีนะคะ ไม่ต้องเติมเงินเลยนะคะ เพียงแค่ต้องมีบัญชีกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ เพราะว่าฟิล์มจะพาจับมือทำลองกดออเดอร์จริงๆกันเลยนั่นเองนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ มือใหม่เริ่มต้นเทรด Forex ค่ะ ก็สนุกแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้อะไรเยอะมากๆแน่ๆนะคะ ตอนนี้กำลังทำเนื้อหาอยู่นะคะกำลังคิดอยู่ว่า สอง วันเนี่ยจะสอนทันไหมนะคะ ก็เจอกันละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ